สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาพื้นบ้านครับผม เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง เขามีชื่อว่า สมุนไพรตดหมูตดหมา และเขาก็มีชื่อตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่นว่า ตำยานตัวผู้ เครือตดหมา หญ้าตดหมา เถาพังโหม ย่านพาโหม ตดหมูตดหมา หรือหญ้าตดหมูตดหมา เป็น ไม้เถา เป็นไม้เถาขนาดเล็กเพื่อนๆ เขามีกลิ่นเฉพาะตัวออกเหม็นๆเขียว มี ยางสีขาว เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีใน สภาพดินทั่วไป ส่วนมากเขาจะ นอกเหนือจากสรรพคุณทางยาที่เขาไปทำยาแล้วเพื่อนๆเขายัง สามารถทำขนมได้ เพราะพืชตระกูลนี้นี่จะมี ราก ที่เป็นรากสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ลักษณะใบของเขาเพื่อน นี่นี่เป็นลักษณะใบอ่อนนะ ถ้าเป็นใบแก่ก็จะเป็นรูปขอบขนานยาวๆ จะพาเพื่อนๆไปดูใบใบที่เขาแก่ นี่เพื่อนๆนี่ใบแก่เขา ใบแก่จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะ เขาจะกระเถาเลื้อยขึ้นไปข้างบน นี่ นี่ ส่วนที่ใช้ประโยชน์ ถ้าถ้าเป็นประโยชน์ที่นำไป นำไปทำยาเนี่ยเขาจะใช้ส่วนที่ทั้งต้น มีทั้งรากทั้งใบทั้งดอกทั้งอะไร แต่ถ้าเป็น ใช้ไปทำขนมก็จะ ขุดเอารากอย่างรากอย่างเดียว ลักษณะใบ เป็นใบรูปหอกเพื่อนๆนี่ ปลายแหลม หรือเรียวยาว โคนเว้าเป็นรูปหัวใจ นี่ เป็นใบเดี่ยวที่ออกตรงข้าม ทุกส่วนจะมีขนปกคลุม นี่จะมีขนปกคลุมนั่นเพื่อนนะ ลักษณะดอกของเขา ดอกของเขาออกดอกเป็นช่อเดี๋ยวจะขึ้นรูปดอกให้ดูต้นนี้ไม่มีดอกเมื่อกี้ถ่ายถ่ายดอกมาจากอีกต้น ออกดอกเป็นช่อที่บริเวณยอดหรือตามซอกใบ ดอกของเขาจะมีออกสี ม่วงจางๆเพื่อนๆดอกมีลักษณะรูปกลวย ปลายแยก มีดอกขนาดเล็ก ผลของเขาก็เหมือนกันลักษณะผลนี่เป็นรูปไข่หรือรูปกลมแบน มีขนาด กว้าง และยาวนี่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า จะขึ้นรูป ผลให้เพื่อนๆดู สรรพคุณทางยาของเขาครับผม ทั้งต้นมีรสขมสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ ใบ มีรสขมทำให้ ช่วย เป็นยาบำรุงกำลังของคนที่ฟื้นไข้หรือคนชรา ใบใช้ตำพอกเวลาปวดศีรษะหรือแก้อาการปวดศีรษะ แก้อาการปวดศีรษะให้ดีขึ้น ทั้งต้น ช่วยแก้ตัวร้อน ใช้เป็นยาถอนพิษเหล้าพิษยา สูบ และพิษอาหารได้ นี่คือสรรพคุณทางยาของ ต้นตดหมูตดหมานะเพื่อนๆนะ รากมีรสขมเย็นใช้ฝนหยอดตาแก้อาการตาแก้อาการตาฝ้าฟางตาแฉะ ยอดอ่อนใช้แก้อาการอักเสบที่คอและปาก ราก ใช้ต้มกับน้ำดื่มช่วยทำให้อาเจียน และทั้งต้นยังช่วยขับลม นะครับสรรพคุณของเขาดีเพื่อน แต่ส่วนที่นำไปเป็น ทำยาเนี่ยก็คือส่วนรากส่วนใบส่วนยอดอ่อน แต่ส่วนที่เอาไปทำขนมอย่างเดียวเนี่ยก็คือรากอย่างเดียว นี่คือสมุนไพรที่เป็นได้ทั้ง อาหารและพืชสมุนไพรเพื่อนๆเพื่อนชอบวิดีโอนี้ ให้กำลังใจหมอยาพื้นบ้านโดยการกดไลค์นั่นเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้อำลาเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม